ทนาจ้ะ
อันนี้ที่ใส่ข้าวอาจารย์
เนี่ยทำไมกล้องสวยจังหนึ่งสอง
เขาถามว่าอาจารย์มาเรือนจำโดนคดีอะไรวันนี้
นี่เขาเรือนจำหญิงไม่ใช่เรือนจำชาย
พอพออยู่ไหนอะ
ใช่ครับกระมังข้าวอาจารย์
ไม่มีนะพอ
นี่วอ
อ๋ออยู่นี่เอา
กินข้าวอย่างยางเลยนี่กระมังอยู่นี่เลย อาหารอาจารย์นะ
ไอ้พวกนี้มันสวยนะมันติดปัญหาเรื่องฝุ่น
อ๋อใช่ครับถ้าโดนฝุ่นแล้วมันใจนี่
ถ้ามันล้างหน้าเป็นดินน้ำมัน
ไม่น่าจะหนาวแล้วเขาเบาแอร์ยี่สิบหกแล้วครับอาจารย์ดูแอร์ยี่สิบหกแล้ว
โอเค
นี่กับกับกับข้าวอาจารย์
สวยมองกล้องหน่อย หนึ่งสองสามอ่าโอเคครับ เดี๋ยวให้ให้ทีมงานเอาไปลง
เจ้าหน้าที่สวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ เขาบอกในไลฟ์เขาบอกในไลฟ์
อันนี้ส่วนน้อยนะคะเดี๋ยวส่วนใหญ่ข้างใน
อ๋อ เป็นไฟบังคับค่ะว่าต้องสวยค่ะ
สวยจริงอันนี้สวยจริง
ดูแล้ว
อันนี้ กล้องกล้องผมไม่ไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์ด้วยนะ
เหรอคะ
ครับ
ยังไงก่อนลงใส่ให้หน่อยนะคะ
เจ้าหน้าที่ตลาด
ถ้วยอีกใบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเด็กเอาหนูถ้วยมีมาไหมถ้วย
อันนี้กำลังเจ้าหน้าที่กำลังเตรียมอาหารให้อาจารย์นะครับ เตรียมอาหารให้อาจารย์
เสิร์ฟเสิร์ฟ
ได้ไปเลยแต่เนี่ยมันจะรอถ้วยที่กัน นี่ของคุณ
อยู่ร้านกาแฟ นี่วันนี้มา
ชื่อครัวชนเออชื่อร้านคาเฟ่เดอะโคค่ะ
ร้านสวยร้านสวย นี่ติดถนนเลย อันนี้ถนนข้างนอก ทัณฑสถานหญิง ชลบุรีคนนอกเข้าได้ไหมเข้าได้ต้องไปก่อคดีมาก่อนนะถึงจะเข้าได้
คนนอกเข้าได้แค่ตรงนี้ข้างในเข้าไม่ได้
มาเจอกันด้านด้านหน้าได้มาเจอกันหน้าหน้าด้านหน้าได้ครับ หรือไม่ก็เดินถือโพยหวยไปหาตำรวจได้เข้าแน่
อนุญาตนะคะกาแฟอเมริกาโน่ร้อนได้แล้วค่ะ
อเมริกาโน่ร้อนได้นะคะ นั่งไหนคะอเมริกาโน่ร้อน
นั่งไหนเดี๋ยวตรงอาจารย์ก็ได้ครับ นั่งไหนเดี๋ยวตรงอาจารย์ก็ได้ครับ สีต่างกันเลยอ่ะ
หน้าหนัวมาก
ครับอาจารย์
หน้าจอยังไงบอกเขาหน่อย
อะไรนะครับ
หน้าจอ
อัดหน้าจอ iPhone ยังไงล่ะคะ อันนี้ อันนี้มันจะมีปุ่มตรงเนี้ยค่ะแต่ว่าไม่แน่ใจอันไหน
มันต้องตั้งค่าครับ มันต้องตั้งค่าแหลมอ่ะอ่านหน้าจอไงนะมันต้องตั้งค่าก่อนนะครับ
ใช่ครับ
อ่านหน้าจอวิธีอ่านหน้าจอ iPhone เดี๋ยวสักครู่นะครับ
ไม่ต้องละ
แดงสามสอง
ไม่ได้ตั้งค่าต้องตั้งก่อน
เจนสามก็มีแบบนี้
ต้องต้อง search ดูว่ามันตั้งยังไง
แล้วทีนี้มีสองคู่แล้วนี้เขา
ไม่มีต้องตั้งค่าครับผมต้องพิมพ์หาใน Google ว่าวิธีตั้งค่า ปรับด้านบนปรับด้านบนลงมาจะมีจุดกลมๆกดเลยค่ะมันยังไม่ได้ตั้งค่าเลยมันต้องตั้งค่าเปิดก่อน พี่จำได้พี่จำได้
อันนี้ของพี่นัทเข้ามาเก็บด้วยเหรอ
ถ่ายกับแอดแหลมนี่ไม่ได้เลยอ่ะ
เฮ้ยถ่ายรูปมา
มันสีมันแตกต่างกันมากเลย มืดไหมอ่ะ กล้องไม่ดีอ่ะ กล้องไม่ดี
อันนี้ก็สวยเห็นไหมน้องเพิ่งออกเวรมา
มัน เดี๋ยวนะครับแป๊บนึง
อันนี้เพิ่งออกเวรมาก็สวยเห็นไหมคะ
สวยไหมเห็นไหมสวย
เจ้าหน้าที่ที่นี่สวยทุกคนค่ะ
อื
เข้าเวรทั้งคืนก็ยังสวยนะคะ
ม ครับ สวย พวกนี้สวยหมดแหละ
อุ้ยเดี๋ยวพี่โตมาอ่ะ ครูไลน์บอกว่าเมื่อวานพวกนี้อ่านแล้ว
ทำไม่เป็นเลย
หนึ่งสองสาม
ได้ยัง
กระโถน กระโถนถือกระโถนหน่อย
ทำอะไร
นั่นแหละจะตีหัวมันก็ได้หรืออะไรก็ได้
ตีเหรอ
เออสมองแหละ เออ
อ่า
เออลืมชวนพี่อีฟมาเนาะ
อ๋อ
นี่เดี๋ยวส่งให้เลย เดี๋ยวข้าวก่อนไป
อุปกรณ์หมุนหน้าจอล็อกหน้าจอเพิ่มเสียงอื่นๆสลับแอปถ่ายภาพหน้าจอ
ถึงชลบุรีแล้วจ้า
หรือว่าเวลาเรา หรือว่าเวลาเรา
ไม่ใช่
เราคุยห้ามอัด
ไม่นะครับมันอัดได้ครับ
เหมือนแม่เคยทำได้แล้วก็จำไม่ได้แล้ว
มันต้องตั้งค่าเนาะ ทีทีนี้เริ่มร้อนแล้วอาจารย์
เดี๋ยวลองวางสายก่อนไหมครับแล้วค่อยโทรกลับ
<laughs> เริ่มร้อนแล้วเมื่อกี้หนาวตอนนี้เริ่มร้อนแล้วครับ
บอกน้องก่อน
อันนี้ไลฟ์สดไหมสดสิครับสด
อากาศกำลังใช้ได้
เปิดกล้องได้เปล่า เปิดกล้องได้เปล่า
อัดหน้าจอภาษาไทย
ออกมาตอนเจ็ดโมงเกือบแปดโมงใช่ไหมครับเราออกมาเจ็ดโมงกว่าเนาะ
เกือบเจ็ดโมง
เกือบเจ็ดโมงเกือบเจ็ดโมง
หกโมงครึ่งกว่า
มาถึงแปดโมงชั่วโมงเดียว
เร็ว
จอไอโฟ
ตอนบรรยายเขาชอบกันนะเอ้ยตอนที่อาจารย์เอ่อพูดกับคนนั้นนะเขาชอบกันเขาว่าสนุกดีเขาบอกยังไม่น่าจบเลยเขาบอก
สนุกจริง
<laughs> สนุกจริงอาจารย์บอกสนุกจริง
เดี๋ยวให้ดูอะไร
มันยิ่งเห็นเลยว่าเพอร์เจอร์ขนาดไหนอะนะ
เดี๋ยวให้ดูอะไร
บอกแล้วเวลา เปรียบเทียบอย่างเงี้ยมันยิ่งชัดเจน ใช่
มาไหมพี่
สวัสดีจ้า
กลับกล้องก่อน
กลับกล้องไง
สวัสดีจ้า
พี่เขาทำ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
พี่เขาเคยทำงานที่นี่เขาเกษียณแล้ว
อ๋อ
อย่าหลับนะเดี๋ยวคุณกุ้งแอบ
นี่หน้าตา
คุณกุ้งแอบ
นี่หน้าตาเป็นเกษียณแล้วเหรอเนี่ย เป็นคนยังไม่เกษียณที่ไปก่อนแล้วเนี่ย
พี่ลุกขึ้นอาบน้ำแต่งตัวมาเลยทันไหม เพราะว่าเขาต้องเดี๋ยวเขาต้องเข้าไปบรรยายข้างในเขาจะออกมาอีกทีสิบเอ็ดโมงครึ่งพี่มาดักทานตอนออก
เออมุมนี้สวยอะยืนอยู่มุมนี้ตลอดได้ไหมอะไม่ไปไหนอะมุมนี้หล่อ
รถจะมีรถยัง
หล่อเล่น
มีรถยังได้รถยัง เออมาดักตอนออกเลยเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันวันเนี้ย
ไอ้นี่มันไลฟ์จับผิดทุกวันครับมันปล่อยเขาเถอะ
เข้าไปข้างในพี่ก็มาสักสิบเอ็ดโมงสิบเอ็ดโมงหน่อยๆพี่ก็มาสิบเอ็ดโมงก็ได้ พี่ก็มาสักสิบเอ็ดโมงไงเขาจะเข้าไปบรรยายข้างในออกจากข้างในสิบเอ็ดโมงครึ่งเหรอ
ไม่รู้ต้องถามเขาอ่ะอาจารย์ไม่รู้อ่ะ
สิบเอ็ดโมง
ออกจากข้างใน บรรยายชั่วโมงเสร็จประมาณสิบเอ็ดโมงพี่
เสร็จสิบเอ็ดโมง
ที่นี่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เออพี่มาก่อนสิบเอ็ดโมงสักหน่อยนึง
ประมาณสิบเอ็ดโมงใช่ครับเก้าโมงครึ่งถึงสิบเอ็ดโมงเนาะ สิบ
ร้านกาแฟร้านกาแฟเดี๋ยวขาออก
สิบโมงครึ่งสิบเอ็ดโมง
รถจอดอยู่ข้างรถหนูอ่ะพี่พี่ก็ไปดักรอที่แถวรถก็ได้ปล่อยยางลมก็ได้
ร้านสวย
มีร้านนวดด้วยนะคะ
อ๋อมีร้านนวดด้วย
ปะเดี๋ยวพี่เดี๋ยวไปถ่ายปากคลองหลวงด้วย
ครับ
ได้ได้ได้
เนี่ยไปห้องนวดด้วยนะ
กูไม่อยู่ตรงนี้อะเนาะ
เชิญอาจารย์ไปห้องนวดด้วย
<laughs> มีร้านอัดฉีดด้วย นี่ ตอนนี้บรรยากาศ ตอนนี้บรรยากาศในเรือนจำนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ทัณฑสถานหญิง ร้านกาแฟอยู่ถึงกี่โมงเดี๋ยวทานข้าวอ่ะน่าจะประมาณเก้าโมงนิดๆบรรยาย บรรยายตอนนี้นั่งเก้าอี้นี่ดีกว่า จะหักไหมเนี่ย ใกล้บ้านผมเลยมาสิมาสิ มาสิ เดี๋ยวนั่งโยกก่อนจะหักไหมเนี่ย เดี๋ยวหลับให้กุ้งนางถ่าย เดี๋ยวหลับให้กุ้งนางถ่าย สวัสดีครับ อยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลเอกชนเลย หล่ออยู่แล้วจ้า แล้วจ้าไม่หล่อขึ้นทุก ดำไปหน่อยเสียดายอย่างเดียวดำไปหน่อยเนาะดำดำ ทักซื้อน้ำพริกไปกิบมากพี่หมีมีคนตอบเลยบ้านเขียวทักมาใหม่ทักมาใหม่ทักมาใหม่ น้ำพริกจะหมดแล้ว
ผักกระเทียม
ใกล้ออกใกล้ออก
ใกล้ออกแล้วก็จะมาเอามานวดใช่ไหม
ใช่
ฝึกอาชีพ
อาชีพเขาจะที่เขาจะเตรียมพร้อมออกข้างนอก
ออกไปเขาจะได้มีอาชีพ
เมื่อกี้เราก็ดูศูนย์ควบคุมนะ
เดียวนะตื่นข้างนอกด้วย เราก็ต้องเอาของมาฝึก
เออดีดี
กำหนดศูนย์ควบคุมเอง
สวยไหม
สวยสวยหมดแหละสวยทุกคนแหละ
เพื่อ เปิดศูนย์ควบคุมเพิ่มจากเรียงใหม่
สวยหมด สวยหมดไม่เหลือแล้ว
มันมันมันตั้งค่าเพิ่มเพิ่มลดยังไงอะไรเนี้ย
จริงๆมันมันมาเองนะจริงๆมันจะมาเอง
จะไม่ไปถ่ายรูปกับ
เขาบอกว่าปัดลงขวาบนเพื่อเปิดศูนย์ควบคุมเพิ่มจากเรียงใหม่และปรับขนาดตัวแสดงว่ามันต้องตั้งค่าได้ในนี้
ไม่
แสดงว่ามันต้องตั้งค่าได้ในนี้ แล้วมันตั้งค่าตรงไหน
สรุปมันจะทำได้ไหมเนี่ยวันเนี้ย
เนี่ย
ทำไมไม่ตกลงปาล์มใส่ชุดไหนไป
เออ
ชุดหนู
หา Google ตรงไหน
ไปไหนนะ
ไปรายงานตัว
เอาแล้ว
มันจะใส่สีชมพูของมัน
เอาด้วยใช่เดี๋ยวนี้แล้วเราก็หาย
อุ้ย
นะต้องแกะต้องแกะพลาสติกไหม
เดี๋ยวอาจารย์เขาแกะเองได้
แกะเองใช่ไหมคะ
เดี๋ยวแกะได้
โอเคค่ะ
เดี๋ยวแกะตอนนี้มันจะไอ้เนี่ย
เดี๋ยวรอเขาไว้ก่อน
หรอ
เอเดนบี
ของมันน้อยใช่ไหม
ก็มีผลไม้
ไม่คุกกี้ของเรือนจำเนี่ยคะอาจารย์งานไม่ได้เข้าไปมีนวดเลย
อ๋อ
ไทยอยู่ตรงนี้
ทำไมเวลานั่งต้องเขย่าขา
มันติด
อ๋อ
จะเขย่ามันแต่ไหนแต่ไรแก้ไม่ได้จะพยายามแก้หลายทีแล้วมันก็ไม่ได้ สุดท้ายเดี๋ยวมันจะกลับมาเขย่าอีก
แล้วสมมติว่าเราจะพยายามแก้เขาอะเราก็อย่าไปแก้เขาเลยแก้ที่ตัวเองดีกว่า
ใช่แก้ที่ตัวเองดีกว่า อย่าไปแก้ขาใช่แก้ตัวเองเนาะอย่าสารแหน่ดีที่สุด ใช่อย่าสารแหน่มอง
มองข้างล่างมองบนอย่างเดียว
หัวก็ไม่เขย่าทำไมต้องมองขาที่เขย่าด้วยอะ
ก็มันเขย่ามันถึง
เห็นไหมภาษามันกระทบเห็นไหมเนี่ย
คือแบบว่าแฟนอะนั่งเขย่าขาเนี้ยอันนี้อยู่ข้างก็หยิก
อะไรจะสั่น
เออแล้วมันหยุดไหมล่ะ
มันก็หยุดตอนหยิก
มันก็หยุดแต่มันก็หายอีกมันก็เป็นอีกใช่ไหม
แล้วก็หยิกแล้วก็บอกว่าเธออย่าเขย่าสิมันเสียบุคลิกเธอมันดูไม่ดี มันก็เงียบไปสักพักหนึ่ง
มันก็เขย่าอีก
เขย่าอีกก็หยิกอีกก็หยิกอย่างเงี้ยตลอด
นั่นแหละหยิกไปยันตายอะแหละ
แต่ก็เปลี่ยนผัวใหม่ไงถ้างั้น
แล้วถ้ามันยอมเปลี่ยนขึ้นมาจริงๆยุ่งนะ
เอาเหรอ
เออ
ไม่ได้แล้วเหรอ
อะไรต้องดูอะไรเราด้วยนะบางทีอะบางทีเราก็ต้องดูตัวเราด้วยนะไม่ใช่เราคิดจะเปลี่ยนเขาแต่เราอาจจะหาได้หรือเปล่าประเด็นน่ะ
มั่นใจเกินไปใช่ไหม
มั่นใจเกินไปเห็นไหม
ตายแล้ว
แต่มันหน้านะ
เออมันขยับมันขยับไป
ขยับไปเถอะ
ได้ค่ะเชิญเลยค่ะ
เอาเลยจ้า
มาค่ะมานั่นนะถ่ายรูปพี่
มาถ่ายให้มา โอ้ยทำไมต้องสั่นสั่นขนาดนั้นเลยอ่ะ
เลยอ่ะ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ดูดิ
เฟซเลยดีกว่า
พี่ก็สั่น
พี่ก็สั่น
เตรียมตัวด้วยก็ได้
เป็นตัวด้วยนะ
มีนวดนะคะพี่
หนึ่ งสอง
โอ้ นี่
พี่เขาสั่นแบบ
เจอไหม
หนาวขี่รถมา
หนาว
เอ้ย
อากาศเย็น
นี่
อาจารย์เข้าไปมายังหนาว
เจอตัวมาก
เอานี่โทรศัพท์
ดูแล้วแบบ
อุ้ยโทรศัพท์มึงก็วาง
ก็ถอย
ไม่ใช่ของกู
เออ
ไม่ใช่ของมึงมั้งของ
อนุโมทนา
นี่นะ
อนุโมทนา
ถ้าเย็นหมดแล้ว
เดี๋ยวจะเซลฟี่กับอาจารย์
ยังไม่มา
ก็เขาไม่รับประทานพี่พี่หน่อย
ไม่ใช่
นี่มาทางนี้มาทางนี้เขาบอกมันน้อยไป
เดี๋ยว
แต่มันข้ามไปเอสพีอยู่
อ่ะโอเค
เนี่ย
โอเคมาแล้วจ้า
อ่า
อ่าได้แล้วได้แล้ว
อ่า
แอปแหลมทำให้ได้
ได้แล้วได้
เราเวลาทำเป็นเนาะ เวลาทำเป็นเนาะ
มันมาแล้วมันมาแล้วมันไม่หาย
โอเค เวลาอ่านออกได้ใช่ไหม
ได้อ่ะได้แล้วอันนี้ก็วิดีโอคอลแล้วก็กดอัดไปเลย
เสียงมันจะไม่มา
อาจารย์
ไม่มันสามารถเลือกได้
วิดีโอคอลเสียงมันไม่มานะที่เคยอ่าน
ได้ กดค้าง
test test
ค้างกดค้าง
test test test
จริงๆไม่เข้าใจว่า
กดค้างก่อนแป๊บนึงนะครับ
เรื่องก็พระก็อยู่ส่วนพระก็หลวงพ่อเหลืองก็บรรยายธรรมไปใครก็จะอะไรเงี้ยทำไมต้องออกมามาไฟกัน
ไปโดน
อย่ารู้ดีอย่ารู้ดี
อย่างอาจารย์พูดเรื่องว่าพระรับเงินรับทองเขารับไงมันก็โดนเขาเขาก็จะพยายามออกมา action ให้เห็นว่ามันไม่ผิด เพื่อที่เขาจะได้รับต่อไปเขาก็เลยพยายามด่าเรา
แต่ทีเนี้ยพระ
อย่ารู้ดี
มันก็ไม่สำรวมมันก็ไม่โอเคกับการที่จะมาเถียงกับคนธรรมดาอัน
อาจารย์พยายาม
นี้ก็ว่า
ใช่อาจารย์พยายามพูดเลยบอกว่าพระอยู่เงียบๆถ้าจะเตือนมาเตือนหลังไมค์ไม่งั้นมันจะดูแย่ มันจะดูแย่ไม่ได้ดูดีนะ
แต่เขาก็จะอาจารย์สันติหลังสุดเป็นอะไรนะ
เงียบไปแล้ว เพราะว่าน่าจะโดน
นี่ไงอยู่ชลบุรีไปหาไหมคะ
โอ้
เขาอยู่วัดอะไรอ่ะ
สำนักกระบอกเนี่ยแถวอมตะเนี่ยสำนักสงฆ์อะ
เหมือนโดนไปแล้วโดนโดนสอยไปแล้วเหมือนพระผู้ใหญ่สั่ง
มันไม่ใช่ที่จะมาโอ้โห
พระสันติก็เหมือนแบบโดนบีบบีบมากโดนบีบแล้วก็พระช่วยหลายรูปเลยก็เหมือนแบบว่าท่านก็ดีขึ้น
พี่โตไหมยังพี่โต
พี่โตก็เห็นไปแล้วเขาก็ไม่มาเลยหาซื้อผลไม้ไปทำ
เออแกจะเอาผลไม้ไปเลี้ยง
มาไหมคุยกับอาจารย์มา อัดหน้าจอยัง
อาจารย์คุยกับแม่หนูเลยนะ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
ยังครับยังไม่ได้ทาน
แล้วอาการอาการตอนนี้ดีขึ้นไหม
เดี๋ยวขอไปเปลี่ยนชุดก่อน
ดีขึ้นเหรอแล้วฟังอาจารย์เป็นไงบ้าง สนุกเหรอได้ประโยชน์ไหมใช้เอาไปใช้อะไรได้บ้าง
ชุดก่อนนะคะ
พี่ดูแล้วไม่มี
หน้าเอกชนไม่มีหรอ
อะไรพี่
มอไซค์เหรอ
โอ้เห็นบอกว่ามีไปบอกแม่ด้วยเหรอ ว่าแม่ห้ามทำอันนั้นห้ามทำอันนี้เหรอ โอ้ดีจังเลยเนาะแล้วเราทำได้ไหม อ้าว <laughs> เราต้องทำให้ได้ด้วยนะบอกแม่ต้องทำให้ได้ด้วยรู้เปล่า เออดีแล้วดีแล้วตั้งใจฟังแล้วจะออกจากโรงพยาบาลเมื่อไหร่รู้ไหมเนี่ย ไม่รู้เลยเหรอแต่ยังแข็งแรงดีอยู่ใช่ไหม เออ ดีแล้วดีแล้วเป็นเด็กดีเด้อเชื่อฟังพ่อแม่ ตอนนี้เนาะขอบคุณมากๆนะอุตส่าห์ติดตามอาจารย์นะมีความสุขมากๆนะอันนี้ก็ยังเรียนหนังสือ
เรียน
แล้วอันนี้เข้าโรงพยาบาลแล้วเรียนหนังสือยังไง
ก็คือจะไปที่โรงเรียนทุกวันค่ะเอาการบ้านกลับมาทำ
อ๋อเราเป็นคนไปเอามาให้เขาทำที่อ๋อ แล้วทำการบ้านได้อยู่ไหมช่วงนี้ เข้าใจอยู่ใช่ไหม
ทัณฑสถานหญิงชลบุรี
โอเคโอเค
ครับ
สาธุนะสาธุอนุโมทนาด้วยนะตั้งใจเรียนตั้งใจเรียนหายไวๆนะสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อ จ้าสวัสดีจ้า
ทานข้าวก่อน
เด็กเด็กเด็ก
จ้า
ทานข้าวก่อนไหมคะอาจารย์
จ้า
อ่ะ
ขอบคุณมากค่ะไม่ร้อนอ่ะ
มา สวัสดีครับสวัสดีครับ
จะได้เอาไป
ไม่ต้องไม่ต้อง
ได้ไหม
เอามามาอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ทันละมาถ่ายก่อนแล้วมา
มามากินมา
ทีเดียวเพราะเดี๋ยวอาจารย์จะนั่ง
ถ่ายรูปก่อนมา
พี่พีทพี่พีทถ่ายรูป
ทานข้าวอีกเหนื่อย
มือสั่นมือสั่น
แหมมาทานข้าวเหรอ หนึ่งสองสามครับ
เดี๋ยวถ่ายให้ ถ่ายก่อนแล้วค่ะ โอ้โห มืออาชีพเต้
สาธุจ้า
มืออาชีพไปรัวๆให้ไปเลือกยาก
จ้าอนุโมทนาขอบคุณมากๆจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
ทานมันเกิดบ้าง
อันนี้ขายไก่อยู่ข้างหน้าเป็นไก่ที่อร่อยที่สุดในชลบุรี
โอ้ได้ซื้อมาไหม
ก็ไม่ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังโอ้ยังไม่ขาย
เดี๋ยวเอามาหน่อยเดี๋ยว
แต่เดี๋ยวจะเอามาให้ค่ะ
อ๋อยัง
สวยค่ะ ค่ะ
สาธุอนุโมทนาสาธุอนุโมทนาสาธุ
อาจารย์ทานข้าวก่อน
อาจารย์ครับทานข้าว
กางเกงแม่หน่อยสวยหรือแม่หน่อยสวย
กางเกงแม่หน่อย พี่พี่นั่งทานด้วยกันเลยค่ะ
เนี่ยนั่งกินเลยกัน
อาจารย์ดูดวงได้ไหมคะ
ดูดู
ไม่ดูดูอะไรล่ะ
ให้
อย่าด่านะหนูถามเฉย
ให้อาจารย์ดูดวงแล้วหนึ่ง
อย่าด่านะหนูถามเฉย
ดูดวงละหนึ่ง
ให้อาจารย์ดูดวงแล้วหนึ่ง
ต้องดูดวง
มันจะเกะกะแหลมไหม เอาไปตั้งโน่นดีกว่าไหม
ได้ครับอาจารย์
อันนี้มาใส่เขาให้อาจารย์ใส่อะไรคะ
ข้าวไหม
อ๋ออาจารย์ใส่อันนี้ใส่ข้าวเหรอ
อันนี้ของอาจารย์เอามาเอง
อาจารย์
ตักเองใช่ไหมคะต้องตักให้เนาะ อ๋อข้าวใส่กระมัง อาจารย์ทานกาแฟทานอะไรบอกนะคะ
จ้าขอบคุณมากเลยมีเรียบร้อยแล้ว
อ่ะ
เตรียมมาจากบ้านแล้ว
โอเค พี่อย่าลืมพาอาจารย์ไปห้องนวดหนูนะเด็กอยากเจอ
ได้
ได้ครับ
เด็กประมาณสิบคนอยากเจออาจารย์
ต้องไปก่อนเข้าหรือเข้าเข้าก่อนแล้วค่อยเอาไว้
ออกมาดีกว่าครับอาจารย์เพราะเพราะเดี๋ยวมันเก้าโมงมันจะไม่ทัน
เออออกมาดีกว่าอาจารย์อาจารย์มีเวลาเยอะไหมนะคะ
มันเรามีงานอะไรต่อ
ไม่มีเนาะ
ไม่มีแล้วครับวันนี้
โอ้คนอ้าววันนี้ก็อยู่ได้ทั้งวันเลยจ้าเที่ยงคืนถึงได้ถึงได้เออเออดี
อ๋อหมดเลยวันเดียว
ว่าผมว่าจะพาอาจารย์ไปไลฟ์เอ่อชายชายทะเลนะครับ
ดี ที่ไหนคะชายทะเลเหรอเออดีดีดีไปด้วย
ริมเล
ว่าจะว่าจะพาอาจารย์ไปไลฟ์ริมทะเล
เออเย็นเย็นอากาศ
กูจะได้ไลฟ์ไหมเนี่ย
วันแล้วแบบช่วงช่วงนี้มันอากาศเย็น
ดีไหมดีไหมเปลี่ยนบรรยากาศนะให้อาจารย์ไปไลฟ์ริมทะเล
คนนู้นคนนี้มาเต็มไปหมด
มันจะมีห้องนวดอยู่ตรงนี้อาจารย์ห้องนวดนะ
มันจะมีโซนที่
แล้วก็มีร้านอาหารแล้วก็มี car care ซึ่งเป็นของผู้ต้องขังทั้งนั้นเลย
เอ้าเราเอารถไปล้างสิ
ได้ได้ได้
เออเอารถไปล้างระหว่างที่เราเข้าไปบรรยายเนี่ย
ได้ครับได้ครับ
ล้างเลยล้างเลยตอนนี้เด็กว่างเนี่ย
อ่า อ่า
เออ
อยากล้างมาก
ไปบอกเลยว่าของอาจารย์เบียร์
ไปไป
ร้อนไหมคะเนี่ยร้อนไหมเหมือนจะร้อนแล้วเนาะ
ฮะ ไม่ร้อน
อาจารย์ไม่ร้อนหรอ
ไม่ร้อนร้อนเหรอ
โทรบอกเบล
เหมือนเหมือนจะร้อนไหมคะ
รถตู้ใช่ไหม
รถตู้รถตู้อยากจะล้างอยู่พอดีเลยจะหาที่ล้างอยู่เอาเลย
ได้ได้เดี๋ยวบอกเจ้าที่ให้
อยู่ตรงไหนครับตรงนู้นเนาะ
เนี่ยค่ะขับวนไปเลยขับวนไปเลย
พี่ขับรถไป เนี่ยค่ะข้างหน้านี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไลน์บอกให้
อ๋อผมเห็นแล้วตรงนี้เนาะ
ได้จังหวะเลย ขอทิชชู่หน่อย
เลือกอันนี้ค่ะ
มีมี
วางนี่กันครับ กินข้าวกันแล้วเหรอ
เห็นอาจารย์อิ่มหนูก็อิ่ม
อะไรอ่ะเวย์โปรตีนเหรอ
ใช่ค่ะ เห็นอาจารย์อยากเห็นอาจารย์
อยากสวย
อยากสวย
อิ่มเดี๋ยวหนูก็อิ่ม
โอ้
ฮัลโหลเบล
มากินข้าวด้วยกันสิมา
เดี๋ยวจะมีรถตู้ของอาจารย์เบียร์ไปล้าง
กินข้าวด้วยกันด้วย
ไม่มีกระมัง
รถนะ
เฮ้ยเอาถ้วยก็ได้ไม่ต้องกระมังหรอก
ไม่มีกะละมัง
ค่ะค่ะ
อาจารย์ทานเยอะ
อาจารย์ทานมื้อเดียวเลยใช่อาจารย์ทานมื้อเดียว อย่างเราตัก อย่างอาจารย์ตักอาหารใส่กระมังแล้วแล้วถ้าไม่อิ่มตักเพิ่มได้ป่ะคะ
ตักได้
นึกว่าจะต้องแบบตักรอบเดียวแล้วตักอีกอะไรเงี้ย
ได้แต่ไม่ไม่ ควรจะตักให้จบก่อนไงโดยมากส่วนใหญ่จะเป็นพวกของหวาน ที่จะเอาสุดท้ายอย่างเงี้ย
ทำไมต้องใส่กระมัง
ฮะ
ทำไมต้องใส่กระมัง
กินทีเดียวจบ
เอาแล้วชามจบไม่ได้เหรอน้อยไป
ฮะมันเออใส่หลายๆอย่าง
อุ้ยเดี๋ยวหนึ่งส่งตะโก้มาตะโก้
เขาสั่งลูกชุบลูกชุบ
ลองลูกชุบเหรอลูกชุบ บัวลอยไหมถามได้ไหมว่าจะกินอะไรอย่างเงี้ยถาม
ได้
บัวลอยไหม
ได้หมดอ่ะ
ได้หมด
เอาอะไรมาให้กินก็กินหมด
ไป
งั้นเดี๋ยวรอรอบหลังนะอาจารย์
รอบหลัง
ป้ากิน
รอบหลัง
อาจารย์หอยจ้อปูหนูเยอะๆหน่อย
นี่ชิ้นหนึ่งแล้วเนี่ย
โอ้อาจารย์ถ้าเอาให้ที่ให้ถูกตั้งใจแบบ
เราซื้อมาหรือทำมา
ซื้อมีวิญญาณทำ
อ๋อ
ของดังของชลบุรีอาจารย์
อาจารย์ต้องทานเยอะๆถูกของครับเลย
นี่ไงอย่างละชิ้นแล้วเนี่ย
อาจารย์เอาไปทั้งอันเลย
นี่นี่ต้องเยอะๆเขาอุตส่าห์ซื้ออย่างจัมโบ้มา
โอ้มัน
อืม
เอาช้อนเอาช้อนใหม่ไหมคะเดี๋ยวช้อนให้
ช้อนกลาง
อุ้ย ลูกจ๋าขอช้อนกลางคันหนึ่งจ้ะ
อาจารย์อาจารย์ทั้งอันสิทั้งลูก
มีมาหลายคันเนาะ
ใช่
อืม ขนมจีบร้านดังในชลบุรีนะคะ
อ๋อ
ขนมจีบ
ไปสั่งไอ้นี่ก่อน
ร้านดังอยู่ในบัวลอย
บัวลอยที่ไหนคะ
เอส แอนด์ พี อืม
แล้วเดี๋ยวตัวเองกินหน้าปากซอย
เฮ้ยกล้องมาตั้งวันนี้ต้องแบบอะไรวะเนี่ย
พี่หมีตั้งไว้ครับอาจารย์
อาจารย์รู้ไหมน้องหนูอะหนูบอกเมื่อวานมันไม่ค่อยสบายทานที่เล็บไหมมันกินข้าวต้มอะต้มข้าวต้มใส่เกลือ
ไปเอารถไปล้างเดี๋ยวมาค่ะ
ต้มข้าวต้มใส่เกลือกินอะไรแต่อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
พอบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจารย์เบียร์จะมาอุ้ยเดี๋ยวกูลุกขึ้นไปหาซื้อเลยมาให้อาจารย์ก่อนอะไรเงี้ยหนูบอกอ๋อตัวเองแดกข้าวต้มใส่เกลือพออาจารย์จะมา
หอยจ้อ
ต้องหอยจ้อบิ๊กจัมโบ้นะ ตอนเช้าต้องบิ๊กจัมโบ้กูจะไปซื้อลูกละร้อยสองร้อยกูก็จะซื้อกูจะซื้อให้อาจารย์อืมต้มแดกข้าวต้มแดกเกลือโอเคเป็นไงน้องหมูวันนี้หยุดงานอ่ะ อ่าหนึ่งหนึ่งภายใน
เหมือนกันหนึ่งเข้าภายใน
อยู่แถวนี้ไหมทำงานแถวนี้เหมือนกัน
ตัว อยู่ป่าไม้ตรงนู้นค่ะป่าไม้ตรง
ป่าไม้ใกล้ไหม
ทางที่จะไป
บางทรายตรงแถวบางทราย
ศรีพะโล
อาจารย์ก็ไม่รู้จัก
สิบกว่าโล
มหาลัยศรีปทุม
ทางจะไป
อ๋อไม่รู้จักอ่ะ
ทางที่จะไปกรุงเทพ
ศรีปทุมไหน
จะบุญชลบุรี
ศรีปทุมชลบุรีทางจะไปกรุงเทพ
อืม ไม่ไกลจากตรงนี้ใช่ไหม
ก็ไม่ใกล้ไม่ไกล
ไม่ไกลประมาณเออ
สิบสิบห้าโลอ่ะ
เลยเลย
สิบห้าโล ครึ่งชั่วโมง
ที่ที่มาถ่าย
ยี่สิบห้านาที
เราได้ถ่ายไหมได้ถ่ายที่ไหนถ่ายไปแล้วใช่ไหม
ถ้าขับจริงๆก็ยี่สิบนาทีก็ถึงอ่ะ แล้วก็ บ้านอยู่ ตรง
แนะนำไปแล้วว่า
อ่างศิลา
ขายไก่ที่ดัง
ทางไปบางแสนนู่นบ้าน
เออขายไหม
อืมบ้านเราอะเหรอ
บ้านหนูก็อยู่ทางนั้นบ้านเขาอยู่นั้นใกล้ๆกันซื้อ
ดังมาก
อ๋อแล้วก็ไปกลับกันนี่มาทำงานไปกลับ
บ้านใกล้ๆใช่ค่ะไปกลับ
เอาอันนี้ อ่ะให้จานทานข้าว อาจารย์
เออไป
อาจารย์มีอะไรเรียกนะคะ
จ้าขอบคุณมากเลยจ้ะ
มีอะไรก็เอากระโถนเคาะตรงนั้นนะคะ เคาะเคาะได้เคาะกระจกตรงนี้อยู่ฝั่งนี้จานทานข้าวเลยค่ะ อ่าทานไปเลยค่ะ
ขอบคุณมากจ้ะ
เออ
เดี๋ยวเจอกันข้างในนะคะขออนุญาตก่อนค่ะ
ได้ ได้จ้ะขอบคุณมากๆเลย
เพราะว่าเปิดลูกเสือก่อน
ได้
เดี๋ยวพี่หน่อยเดี๋ยวพี่หน่อยมาฝากดูแล้วกันนะ
เอามาทำไมอ่ะอ๋อเพราะว่าล้างรถ
เขาล้างรถมันมีมีของมีค่าอยู่ครับ เดี๋ยวฝากล็อกเกอร์ไว้ก็ได้ไม่เป็นไรครับ
อืม ไปตั้งไกลๆอ่ะ ใกล้ไปเออ มากินข้าวได้แล้ว เดี๋ยวไม่ทันเข้าห้องน้ำ
แหลมเข้าไปข้างในแหลม
บอกเขาจะกินข้าวก่อน
อาจารย์คะขออนุญาตไปถ่ายรูปกับอาจารย์ได้ไหม
ไม่ทันแล้วครับอาจารย์ทานยัง
เดี๋ยวเราจะกินข้าวก่อนเดี๋ยวรอ
อ๋อค่ะอาจารย์
เพราะว่าทานแล้วลุกไม่ได้แล้วครับ
เป็น เอฟ ซี อาจารย์อยู่ค่ะ
อ่าสาธุจ้า
ติดตามตลอดเลยค่ะอาจารย์
เออ
โอเคค่ะ
จ้ารอแป๊บหนึ่งเนาะ
ค่ะค่ะ อาจารย์หนูขอขออนุญาตถ่ายรูปอาจารย์ตอนนี้ได้ไหม
อาจารย์เอาน้ำเปล่าน้ำเย็น ไม่ทันแล้วครับ
ได้ไหมคะ
เอาตอนนี้เหรอ
ค่ะ
ก็ได้ครับได้
ถ่ายถ่ายรูปได้ครับแต่ว่า
ค่ะค่ะถ่ายถ่ายรูปเฉยๆค่ะ เดี๋ยวไปบอกเพื่อนๆว่าเจออาจารย์
อ๋อ
ขออนุญาตนิดนึงนะคะ ขอบคุณค่ะอาจารย์
จ้า
ขอบคุณครับพี่หมี
หมูอะระวังนะ อาจารย์ไม่เอาจอครับไม่ชอบเหรอ
นี่ไง
ชลบุรีน่าจะขึ้นชื่อขึ้นชื่อเรื่องพวกจอพวกอะไรนะ
มันเหมือนกันหรือเปล่า เหมือนกันเนี่ย ปูเหมือนกัน
แล้วแต่ส่วนนะ กันเชียงกล้ามอะไรพวกนี้ครับ
ให้แล้วมา
เดี๋ยว